รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้อ้อมกันวิยาสุทธิเนียมค่ะพาคุณผู้ชมมาสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแล้วนะคะ เมื่อพูดถึงจังหวัดระนองค่ะหลายๆ คนอาจจะไม่เคยมาสัมผัสที่นี่นะคะเพราะหากล่องใต้ไปทางจังหวัดชุมพรก็จะไม่ผ่านจังหวัดระนองเลย แต่ในขณะเดียวกันค่ะ บางคนนะคะก็มาสัมผัสที่นี่และติดใจค่ะ กับบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติ ท่ามกลางหุบเขาอย่างนี้นะคะ วันนี้นะคะอ้อมก็เลยพาคุณผู้ชมไประรื่นที่ละอุ่นจังหวัดระนองค่ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะคะ ยังคงดำเนินไปด้วยความเรียบง่ายและพอเพียงค่ะ อย่างอาชีพของที่นี่นะคะ ก็ยังคงเป็นการทำสวนผลไม้ นี่ก็คือหนึ่งในสวนผลไม้ของชาวบ้านที่นี่ค่ะ ไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีการเก็บและดูแลยังไงค่ะ แล้วก็มาคุยกับเจ้าของสวนของเราที่นี่พี่รัฐสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะการดูแลทุเรียนที่นี่ให้ได้ถึงส่งออกอะค่ะ ต้องทำไงบ้างคะ
มันต้องมีการเตรียมต้น
ค่ะ
สภาพเช็คดูสภาพภูมิอากาศใช่ไหมให้น้ำฉีดยาบำรุงใส่ปุ๋ยบำรุงดิน ให้มันออกนอกฤดู พร้อมที่จะ ได้ราคาสูงแล้วก็
ค่ะ
ส่งออก บริษัทมารับเหมา
แล้วช่วงที่ทุเรียนออกที่นี่คือประมาณช่วงไหนอะคะ
ช่วงเดือนถ้าว่าให้ราคาดีช่วงเดือนตุลา ถึงมีนา
อืม
มันจะเป็นทุเรียนนอกฤดู
เป็นช่วงหลงฤดูอ๋อ
ครับผม
แล้วทุเรียนขนาดเท่าไหนถึงจะสามารถส่งออกได้ มีกำหนดไหมคะ
2 กิโลถึง
ขึ้นไป
9 โล
ฮะ9 กิโล
ครับผม
ต่อหนึ่งลูกเหรอคะ
ครับผม
โอ้โห อันนี้คือกี่กิโลได้คะ
ประมาณ6 กิโลครับ
โอ้อันนี้ 6 กิโลนะคะคุณผู้ชม
ประมาณ 6 โลละ60 บาทยังไม่สุก
ตอนนี้ยังไม่ได้กิน <laughs> ยังไม่สุกนะ
ยังไม่สุก
โอ้ โอ้
ถูกแล้วระวัง นี่มันจะเนื้อมันจะเหลือง
โอ้หันไปดูเลย อ๋อ
นี่ยังกินไม่ได้แต่มัน
นี่ยังแข็งอยู่
ดูกินดูหวานมัน
พี่รัฐคะอย่างที่อ้อมเห็นนะคะ ที่โยงเชือกกับทุเรียนด้วยอะค่ะทำไมต้องโยงด้วยอะคะ
มัน กันพายุ กันลมกันฉีกขาด
อ๋อเพราะที่นี่ฝนแปดแดดสี่
ครับผมพายุลมแรงเวลาฝนมาก็ลมมา
อ๋อ อืม
มันอ่อนๆมันขั้วมันไม่เหนียว ร่วงง่าย
แล้วเวลาเราต้องผูกทุกลูกเลยเหรอคะ
ทุกลูกครับทุกลูกที่เอาได้ที่ผูกได้
โห
ลักษณะต้นโน้น
ค่ะ
ผูกหมดเลย
ผูกตั้งแต่ตอนที่
ตอนที่ประมาณโลหนึ่ง
อื
น้ำหนักประมาณโลหนึ่งจนตัด
ม ค่ะ อร่อยมาก คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะอ้อมยืนอยู่บนยอดเขาทับสุรินทร์ฝั่งตะวันตกค่ะยอดเขานี้นะคะอยู่ในตำบลในวงเหนือค่ะอำเภอละอุ่นนั่นเองค่ะพี่ๆเขาบอกกันค่ะว่าที่นี่มีดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเราไปดูกันค่ะว่าจะเป็นดอกไม้อะไรและจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเดินมาแค่ประมาณ100 เมตรเท่านั้นนะคะเราก็พบนี่ค่ะดอกไม้จะมาถามพี่ที่บ้านในวงกันค่ะว่าดอกไม้นี้คือดอกไม้อะไรกับพี่สมชายทิศกระโทกค่ะผู้จัดการการท่องเที่ยวบ้านในวงค่ะสวัสดีค่ะพี่สมชายคะ
สวัสดีครับ
ดอกไม้ที่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกดอกนี้ชื่อว่า
เราเรียกว่าดอกบัวผุดครับ
ดอกบัวผุดที่หลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ
สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
แล้วที่ระนองพบได้ หลายพื้นที่ไหมคะ
พบได้หลายพื้นที่นะครับเกือบทุกๆอำเภอในจังหวัดระนองนะครับแต่ที่มีมากที่สุดนะครับก็อยู่ที่อำเภอละอุ่นครับจังหวัดระนองในพื้นที่ตำบลในวงเหนือแล้วก็ตำบลในวงใต้ครับ
ค่ะอย่างที่ขึ้นตรงนี้ค่ะสภาพของอากาศและสภาพของดินต้องเป็นยังไงคะ
ดินแล้วก็ในพื้นที่ป่านี้นะครับจะอยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับและก็มีความชื้นสัมผัสที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ เป็นป่าที่ไม่เคยบุกรุก นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับแล้วก็พื้นที่ป่านี้ก็จะ ลักษณะที่ไม่ชื้นจนเกินไปนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะครับยังมีอยู่มากนะครับ
ค่ะอย่างในละอุ่นเองค่ะพบได้มากที่สุด กี่ดอกได้คะ
ในพื้นที่ตำบลในวงนะครับในพื้นที่อำเภอละอุ่นเนี่ยนะครับพบได้นะครับเป็นพันดอก
ค่ะ โอ
นะครับเป็นพันดอกเราไม่สามารถที่จะ
้
ให้ทุกคนได้ชมได้ทั้งพันดอกนะครับ
ค่ะ
เราก็จะใช้วิธีการที่ เลือกดอกที่สวยที่สุดในช่วงเวลานั้น นะครับให้กับผู้ที่มาเยือนได้ชม
ค่ะ และอย่างดอกไม้เนี่ยค่ะเหมือนตอนนี้คือบานเต็มที่ไหมคะตรงนี้
ตัวนี้เพิ่งบานได้1วันครับยังไม่เต็มที่นะครับ
ดอกนี้ จะ
และประมาณพรุ่งนี้นะครับหรือว่ามะรืนเนี่ยนะครับก็
ค่ะ อย่างบานเต็มที่ประมาณ ขนาดไหนคะ
บางดอกนะครับที่เคยเจอเนี่ยนะครับร่วมเมตร
โอ
ร่วม1 เมตร้นะครับความ
ประมาณนี้แหละ
กว้างประมาณ1 เมตรได้ครับ
อ๋อค่ะแล้วมีอายุไปประมาณเท่าไหร่คะ
ดอกนี้นะครับ จะอยู่ได้ประมาณสัก 3-5 วัน
อ
ก็จะโรยเริ่มนะครับเริ่มค้ำแล้วก็เริ่มเน่านะครับ
ืม เขาโรยเร็วจังเลยนะ
เร็วครับก็ใช้เวลาเพาะตัวเนี่ยนะครับกว่าจากดอกเล็กๆนะฮะอย่างด้านบนที่เราเห็นตรงนั้นดอกเล็กนะครับ
ค่ะอย่างนี้นะคะ
ดอกนั้นนะครับจะใช้เวลาอยู่ 7-8 เดือน
โอ
กว่าจะบาน้นะครับแล้วก็จะบานอยู่แค่ 3-5 วัน
อืม
นะครับแล้วก็จะโรยนะครับ คนที่จะได้ชมเนี่ยนะครับถือว่าต้องโชคดีด้วยส่วนหนึ่งถึงจะได้ชมนะ
อืม นับว่าเราคือหนึ่งในผู้โชคดีนั้นนะคะแล้วเมื่อกี้ที่ไม่ให้ไปสัมผัสมันเนี่ยค่ะคือมันจะไม่บานเหรอคะ
ด้วยความที่มือเรานะครับอาจจะมีเหงื่อเราไปจับอะไรมาบ้างก็ไม่ทราบนะครับ
อืม
แล้วเราก็มาสัมผัสมันเนี่ยนะครับด้วย มันอาจจะ ทำให้เน่านะครับโดยที่มันยังไม่ได้พร้อมที่จะบานนะครับมันเน่าไปเสียก่อนเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
อืม
บริเวณที่มันเคยบานนะครับในปีต่อไป มันก็จะบานที่เดิม
อ๋อ
นะครับมันก็จะบานที่เดิมในละแวกเดิมของมันนะครับ
แล้วช่วงเวลาที่ดอกบัวผุดบานนะคะเป็นช่วงเดือนไหน
ส่วนใหญ่จะเป็นในช่วงหน้าแล้งนะครับที่บาน
อืม
ก็ช่วง ตั้งแต่ปีใหม่นะครับไปจนถึงพฤษภาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ดอกบัวผุดในพื้นที่ตำบลในวงนะครับบานมากที่สุดครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะดอกบัวผุดที่นี่นะคะเดินทางมาไม่ไกลค่ะถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะมาสัมผัสมาเห็นดอกบัวผุดกับตาตัวเองนะคะว่าใหญ่ขนาดไหนมาได้ค่ะที่ละอุ่นเขาในวงนะคะวันนี้ขอบคุณพี่สมชายมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่อำเภอละอุ่นแห่งนี้นะคะนอกจากมีความสวยงามทางธรรมชาติอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะที่นี่ค่ะหน้าถ้ำเขาไม้แก้วค่ะยังมีความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์เพราะที่นี่นะคะยังเคยค้นพบแหล่งโบราณวัตถุด้านในอีกด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ภายในของถ้ำช่องเขาไม้แก้วค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สุรินทร์สินกันนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านคอกช้างค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่คะ
ครับสวัสดีครับ
ถ้ำแห่งนี้ทางละอุ่นเนี่ยค้นพบมานานหรือยังคะ
ครับทางชุมชนค้นพบมาประมาณ50ปีแล้วครับอายุประมาณ200กว่าปีครับ เมื่อสมัยก่อนที่ชาวบ้าน มาสร้างสวนที่บ้านคอกช้าง
ค่ะ
ก็ใช้ถ้ำนี้เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ
ค่ะ
พอมาช่วงแรกๆก็ไม่มีขนำไม่มีบ้านไม่มีที่พัก
อืม
ก็ใช้ถ้ำเป็นที่อยู่จุดไฮไลท์ก็เป็นสระน้ำที่อยู่ ด้านบนครับชาวบ้านที่มาอาศัยอยู่ในถ้ำช่วงแรกนั้นก็ใช้เป็นน้ำอุปโภคและบริโภคครับช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราเดินทางเข้ามาจนสุดปลายถ้ำแล้วนะคะ ผู้ใหญ่คะด้านหลังตรงนี้ที่เป็นน้ำเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ครับเป็นสระน้ำครับเป็นน้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเองครับไม่ใช่ว่าเป็นน้ำฝนหรืออะไรครับ
อืม
เมื่อสมัยก่อนนะครับสระน้ำนี้ชาวบ้านที่มาอาศัยทำสวนในนี้ ก็มา ใช้ถ้ำนี้เป็นที่อยู่อาศัยครับ
ก็ใช้น้ำนี้ไว้ดื่มไว้กิน
ครับก็ใช้น้ำนี้ไว้ดื่มไว้กิน
ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเราจะลุยน้ำเข้าไปต่อนี้ได้มีการสำรวจเพิ่มเติมไหมคะ
ครับลุยไป ถ้าไปทางด้านหลังมันจะเป็นหน้าผาครับ
อ๋อ
เป็นหน้าผาต้องกลับออกมาทางเดิมอีกนะครับ
แสดงนี่ก็คือจุดสุดท้ายที่ถ้านักท่องเที่ยวมาก็จะมาชมแค่ถึงตรงนี้
ครับ
เริ่มแรกนะครับเริ่มแรกก็ ตอนแรกก็เข้าไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 นะครับก็ปีนั้นเป็นปีที่ ปุ๋ยราคาแพงพอดีนี่แหละพยายามหาที่จะ ของที่ว่าทดแทนกันได้กับปุ๋ยเคมีนะครับก็ขึ้นไปสำรวจไปเจอเศษกระเบื้องดินเผาก็นึกว่าพวก รุ่นบุกเบิกที่เข้ามาก่อนเป็นเครื่องใช้ก็ไม่ได้สนใจอะไรเป็นเศษกระเบื้อง ที่แตกกระจัดกระจายก็เหลือบไปเจออีก เป็นหินชิ้นหนึ่ง มันเป็นเหมือนรอยคนทำมาดูมาพิจารณาดูเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปตามธรรมชาตินะครับก็ดูร่องรอยการขัดการ ทำที่ประณีตนะครับก็สงสัยตัวนี้ ก็ไป จากถ้ำเสือก็ไปที่ถ้ำเขาไม้แก้วก็ไปเจอเศษตัวนี้แล้วก็เป็นหินที่นี้นะครับพอเริ่มรวบรวมนะครับของพวกนี้กับเกือบทุกถ้ำนะครับรวบรวมกันมาเก็บสะสมไว้ ส่วนมากถ้าคนที่เขาเข้าไปก่อนนะครับเขาก็จะเจอเป็นหินเป็นพวกลูกปัดพวกอะไรประมาณนี้นะครับตอนแรกก็กระจัดกระจายกันบางคนก็ได้ชิ้น2ชิ้นนะครับผมก็คิดว่าน่าจะ ทำไว้ให้เพื่อ อนุชนคนรุ่นหลังเขาได้ศึกษาต่อไปนะครับว่ามันมาอย่างไงมัน อยู่ยังไงนะครับก็ทำไว้เพื่อที่จะ เป็นการศึกษาต่อไปนะครับ
ความเรียบง่ายของที่นี่นะคะผนวกกับความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติทำให้ที่นี่เกิดการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แบบไม่หวังผลกำไรขึ้น หากคุณผู้ชมนะคะอยากหลีกหนีความวุ่นวายมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักค่ะ แวะมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ วันนี้อ้อมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ